ครับผม อันนี้ก็เป็นเตียงไม้ไผ่เนาะ เตียงไม้ไผ่หลังนี้ก็ขนาดสามฟุตครึ่งเนาะ เตียงไม้ไผ่นี้นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามขนาดเนาะ ขนาดสามฟุตครึ่งห้าฟุต แล้วก็หกฟุต ความยาว standard จากพื้นช่องข้างในอย่างน้อยก็ต้องมีสองเมตร พอฟูกจะไม่ว่าจะเป็นอ่าไอ้สามจุดห้าฟุตห้าฟุตหกฟุตเนี่ยความยาวของเขาก็อยู่ที่ประมาณสักอ่าสอง สองเมตรทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าความหนาความบางของฟูกมันอยู่ที่เตียงเนาะ อย่างกับเตียงตัวเนี้ย เหมาะกับฟูกที่ว่าความหนาอยู่ที่ประมาณสักสักสักสองนิ้วอย่างเงี้ยครับกำลังดีเนาะ ถ้าพี่ๆเอาฟูกสิบนิ้วขึ้นใส่นี่โอ้โหขึ้นปีนขึ้นไม่ได้ละ เราต้องลดขนาดลงมาอย่างเงี้ย พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะทำเตียงก็ต้องให้คำนึงถึงฟูกก่อนเนาะ เพราะว่าฟูกเนี้ยมันเป็นตัวกำหนดที่ว่าเราจะทำเตียงขึ้นมาความกว้างความสูงเท่าไหร่อย่างเงี้ย อย่างตรงนี้สี่สิบเซนอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าอย่างกับสี่สิบเซนเนี้ยอ่ามันก็ก็เกือบเกือบจะยี่สิบนิ้วแล้วครับผม ถ้าเราเอาฟูกสิบนิ้วขึ้นใส่นี่ปีนขึ้นเลยนะครับผม ไอ้มันอยู่ที่ว่าไอ้การออกแบบและเจ้าของเตียงความสูง ปัจจัยอะไรหลายอย่างที่เวลาการทำเตียงนี่นะ การทำเตียง การซื้อเสื้อผ้า มันก็เปรียบเสมือนเหมือนเหมือนเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้าพี่ๆคำนวณถ้าลูกค้าสั่งเนี้ย เอาลูกค้าเอาไปใช้เอง เราก็ต้องคำนึงถึงว่าเออลูกค้าต้องถามลูกค้าเป็นอันดับแรกก่อนว่า จะใช้ฟูกขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผม มีฟูกตั้งแต่หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วยาวยันไปถึงสิบนิ้วเลยความหนาของฟูกนะครับ แล้วก็ลดสัดส่วนลงไปอย่างอันเนี้ย พี่ๆจะเอาฟูกประมาณสองนิ้ว ผมก็ทำขึ้นมาสักสี่สิบเซน จากสี่สิบเซนฟูกขึ้นมาอีกสองนิ้วก็ประมาณสักสี่สิบห้าเซน สี่สิบห้าเซนเนี่ยความสูงของพี่ๆเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะพอดีกับการขึ้นเวลาเราปีนขึ้นเตียงมันจะนอนนอนแบบสบาย นอกเสียจากว่าพี่ๆเขาอะ จะสั่งทำเป็นพิเศษเท่านั้นเองอะเนาะเตียงนี่นะ การขึ้นโครงเตียงเนี่ย ถ้าเรามีไม้ไผ่เอง อันนี้ผมใช้ไม้ไผ่ขนาดห้านิ้วเนาะ เตียงนี้เอาไม้สามสี่นิ้วใส่ก็ได้ได้หมดนะ แต่ว่าไม้เพลินผมมีไม้อยู่ห้านิ้วผมก็เอาไม้ไซส์ห้านิ้วเขาทำ หัวเตียงเราจะเอาโค้งเอางอเอาอะไรใส่ได้หมดเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวเนาะอยู่ที่การตกแต่งหัวเตียง หัวเตียงนี้ทำให้พี่เขาต้องการแข็งแรง เพื่อเอาพิงพิงไว้อ่านหนังสืออย่างเงี้ยผมเราก็ทำให้แน่นแข็งแรงเลย พิงไปเถอะครับ <laughs> ทั้งพิงทั้งเหยียบทั้งยันยังไงมันก็ไม่พัง เพราะว่าเตียงมันมันอยู่ที่ว่าเราออกแบบประมาณไหนนะบางคนก็ใส่หัวเตียงบางคนก็ใส่ลิ้นชัก การออกแบบหัวเตียงนี่ก็มีส่วนสำคัญอยู่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นพี่ๆเขาเอาไว้ในในรีสอร์ทแบบต้องการแบบธรรมดาจ๋าเลย ไม่เอาสีไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำให้ให้พี่ๆได้ แต่ว่าก็เอาอันนี้อีกอีกอีกแบบหนึ่ง เอาเป็นสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำสีให้กับพี่ๆอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นแบบสีสีโอ๊กอย่างเงี้ย โอ๊กแบบโอ๊กโอ๊กโอ๊กเหลืองโอ๊กดำโอ๊กแดง มันก็ทำได้อยู่ทุกอย่างที่สีที่เราจะทาได้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม้มันต้องแห้งก่อนเนาะเราถึงจะทำเป็นเตียงออกมาได้ ขั้นตอนวิธีการประกอบต่างๆ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอ ใน YouTube ของผมชื่อจิระเดชใจกานะครับผม ใน YouTube ของผมมีทั้งหมดอยู่สามตัวเมื่อก่อนมีสี่ตัวโดนแฮ็กไปตัวหนึ่งเนาะ พี่ๆก็ลองไปดูวิธีการประกอบเตียงทำสีเตียงอะไรได้ ผมก็พยายามเอาเอาถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอนให้กับพี่ๆที่มีความสนใจอยากจะทำเตียงทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ติดดูใน Facebook ของผมก็ได้ Facebook ของผมก็ชื่อจิระเดชใจกานั่นแหละ หรือว่าจะติดตามข่าวสารในเรื่องไผ่พี่ๆก็เข้าไปในไอในไอเพจของผมเนาะเพจทำไผ่ครบวงจรนะครับผม พี่ๆก็ลองติดตามข่าวสาร จะมีการอบรมในการทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ บ้านสร้างบ้านไม้ไผ่บ้างเฟอร์นิเจอร์บ้างเครื่องเรือนบ้างงานจักสานบ้าง ผมก็จะเปิดอบรมให้กับพี่ๆที่ว่าสนใจ เข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา หรือว่าจะเอาพี่ๆจะมาเป็นการส่วนตัวก็เข้ามาได้นะครับผมสถานที่ ที่บ้านผมนะก็สถานที่ก็หนึ่งสี่ศูนย์ทับหนึ่งหมู่ที่หกตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เบอร์โทรผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับผม อ่าอันนี้เอารูปแบบเตียงเตียงมีเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยรูปแบบนะครับผมพรุ่งนี้ วันนี้มีได้ได้แบบนี้พรุ่งนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพี่ๆจะทำตัวนี้อีกสองตัวเนาะเอาเป็นสีด้วยเป็นสีโอ๊กอย่างเงี้ยก็จะทำให้พี่อันนี้เอาแบบธรรมดาไม่ทาสีอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเขาจะสั่งเนาะอยู่ที่งบประมาณนะปัจจัยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะกับเตียงไม้ไผ่ครับผมขอบคุณครับ